สิแม่นจริงคันหรือไม่ ผู้พอใจกะย่อให้ โอ้ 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 ถามอันใด ก็คือถึกแม่ใหญ่เอิงผู้สั่งจินลูกเดียวขันเกินกลาง บาดขาดพอ นะจาน ทวงเพชรบ้านแจงทองย่อผลเหตุมาขยาย ภาคบรรยายคติธรรมเทศนาดอกไข่อ่างนะเมียวสองตัวหวมห่วงกลาง เอาขาลมนั้นออกผม เมียใหญ่ เอิง เจ้าหัวลานเนื้อตัวหลน รับหน้าที่ผู้เมียเลี้ยงสิเผยคอต่อคดี อีเมีย นะตัวหลน หน้าที่แม่เว้าต่ออ่อนดอกทั้งสองนี้ เสียงตัวนี้ที ละตั้งก็มีดอกผูกพองเป็นฟังฝ่าทั้งสองกำยืน ลูกสาวจำมันดาให้เอามนมางนั้นออกแบ่ง โอ้ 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 ว่าโอ้แต่ขามนอแข็งแข็ง ยากหลายดียากขอบพวมท่านอยากได้ท่านไม่ยงกะบ่ปานเนอ ลูกเมีย
จากคุณแม่
ทางวันดีเมธิยาเอิญเอิญบอกว่าจังสี
บอกว่าจังไดคุณแม่บอกสู่หนูฟังแน่
นาทีโหกามีหา
ค่ะ
นาเทสักปุนา
ค่ะ
อาศัยสน
อันใดแม่
มี หาอย่างว่าโว กันอย่างบางบาง
จังใดคะ
พ่อแม่หาลูกเต้าหา
ห่วย
เจ้าทาน
เอา
แล้วไปนาง
เฮ้ยก็จะมาหลายขอหลายความแต่พ่อแม่หาลูกเต้าหาพะนะ
ลัก ข้อหนึ่งนั้นขอให้ลูกเต้าตังนะ
ว่าเป็นตาจำยากเถอะ
ท่านยังตอบสนองผู้
จี้
ใด เจโตมเบียนได้อีกกับทางมันดาบัดป่วยปีนให้นำช่วยหนึ่งข้อที่สอง
จังไดคุณแม่
จิตทั้ง ปวงให้เจ้าพากันสั่งซอยสอง อตาอย่าให้วน ข้อที่สาม
ค่ะ
ให้ดำลง วงตระกูล
เฮ็ดจังได
อย่าให้ไผ ขันเหยียบย่ำให้จำไว้ อย่าสลาย
เริ่มสอนดูเบ้าดูแล้วได้แม่คอยกระไดบัด
แล้วข้อสี่นั้น
อันใดแม่
ทรัพย์สมบัติพ่อกับเมียเพื่อนให้ไว้อย่าซื้อใจดอกไม้จินน
โอ้ยบ่ซื้อี้ใจขายกินจะเอาไว้ถ้าบูซ่าตีเนี้ยมูนี่เนาะเขาเอาไว้แต่ใส่ตัวแม่ เฮ้ย จะกลับว่าไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ
ละทรัพย์ในดินสินในเฮือนให้คอยเพียรทันจิตเมียนนี้
คุณแม่กะจักอะไรโบ
พอสีนั้นทรัพย์สมบัติพ่อกับเมียเพื่อนให้ไว้อย่าซื้อใจดอกไม้จิน
ค่ะ
ทรัพย์ในดินสินในเฮือนให้คอยเพียรเจ็บเมียน แล้ว พอหานั้น
จังใดคุณแม่
ยามพ่อกับเมียตายไปแล้วคือกันกับคุณพ่อจุลาคุณเมียท้องจันทร์พันสวัสดีลันนายามพ่อกับเมียตายไปแล้วมรณังคืนบ้านเก่า
เป็นจังใดคะ ค่ะแม่
ลูกเมีย เอ้ย ลักขอให้พวกลูกเต่า
เหตุจังใด
พามบุญสร้างนั่นแต่งหาเน
บ่หูจะว่าแน่มันเปียงติ
หาก
ตายไปแล้วก็สิบ้าเลี้ยวมายากลูกยากเต้าอยู่
เงิน นาเพิ่นปันให้ข้ามุนมังเพิ่นปันแบ่ง
จะเป็นเบ้าดูสอนดูแม่คอยก็ได้
ลูกเมีย โอ้ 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 พ่อกับเมียเพิ่นบ่ทวงดอกทองแดง
อันนี้ก็เข้าใจอยู่นั่นล่ะคุณเมย์สมัยนี้มันสมัยใหม่แล้วค่ะคุณเมย์
ให้ จือห้ามเมียเว้า ให้จำ ข่าว
อันใดพ่อจำกะสิจำละอันใดจำบ่ได้กับบ่ได้จำละคุณเมย์
ใส่ มโน นั่นละเดือ ลูกทำ